สวัสดีค่ะ เทสกล้องก่อนส่ง ให้ลูกค้านะคะ วันนี้จะเป็น Canon A1 สีดำตัวนี้รุ่นนี้จะมีแต่สีดำนะคะ ตัวนี้จะเตรียมส่งให้คุณณัฐภูมิจังหวัดนนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเช็ค สภาพสินค้าก่อน นะคะ อันนี้ body เป็นตัวเดียวกันที่ลงไว้ในเพจนะคะ 927146 ช่องมองก็มีฝุ่นเล็กน้อย โอเค ตำหนิที่แจ้งไว้ก็คือตรงฝาปิดแบต ต้องหมุนคลิปออกก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้ ก็เปิดใช้ได้ปกติ นะคะ ใช้ถ่าน ตัวนี้ค่ะ 476A ก็หาซื้อได้ ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต ก็ขั้วบวกด้านบนขั้วลบด้านล่างนะคะ แล้วก็ ใส่คลิป มันจะมีร่องของมันอยู่นะคะด้านใน ก็ปรับให้ตรงก่อน เสร็จแล้วก็ หมุนให้แน่น โอเคค่ะ ตัวนี้ ก็จะมีเลน เป็น Canon FD f 1.8 ให้นะคะ แล้วก็เลนอีกตัวหนึ่ง อยู่ในเซตเดียวกันนี้เลย ก็คือ Canon FD 35-70 มิล F 3.5 นี่ค่ะ ก็ ตอนได้มาอย่างนี้ก็ ขายทั้งอย่างนี้เลยค่ะไม่แยก เดี๋ยวเราเทสการทำงานของกล้องเดี๋ยวลองใช้ตัวนี้แล้วกัน ก็จุดแดงตรงจุดแดงนะคะเวลาใส่ นี่เสียงคลิกใช้ได้ เวลาถอดออกก็กดปุ่มนี้แล้วค่ะ หมุน นี่ โอเค ก็ เวลาปรับค่า ISO นะคะก็จะมีปุ่มตรงนี้ ต้องกดปุ่มตรงนี้นะ ถ้าไม่กดวงแหวนตัวนี้จะไม่หมุนนะคะ กดปั๊บแล้วตัวนี้จะหมุนได้ นะ ก็ตั้งตามค่า ISO ที่เรา ใช้ฟิล์มไป ส่วนปุ่มนี้ก็ สามารถตั้ง over under ได้ต้องกดตรงนี้นะคะ ถึงจะเลื่อน ปุ่มนี้คือ ข้างในเวลามองในจอค่ะมันจะมี วัดแสง นี่ ถ้าเราโยกมาทางนี้คือเปิด ไอตัว จอข้างใน เนี่ยให้เห็นนี่ ถ้าโยกมาทางนี้ก็คือปิดก็จะไม่เห็นอะไรเวลาเรากดชัตเตอร์ลงไปแค่ครึ่งหนึ่งก็จะไม่เห็นอะไร รุ่นนี้จะใช้ได้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ อย่างแรกก็คือแมนนวล 100% เลยก็คือต้องหมุนเลน มาที่พวกค่า F ปกติ นี่ ตั้ง shutter speed ตรงไหนตรงนี้ ต้องโยก เนี่ยค่ะ ขีดสีขาวมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก shutter speed ตรงนี้ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเอาไว้ล็อก สมมุติว่าเราเลือกตัวนี้แหละแล้วเราล็อกไว้ตัวนี้มันจะขยับไม่ได้กันเวลามือไปโดน ค่ะถ้าโยกลงก็คือเราจะเคลื่อนตัวนี้ได้ปกติ นี่ ก็คือเราก็เลือก สมมติ f 1.8 ลองชัตเตอร์ B เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ ลอง ที่ 8 วินาทีดู ทีนี้ลองที่ 2 ถึงกับ ก็เนี่ยค่ะเราก็เลือกเปลี่ยน รูรับแสงตรงนี้ก็ได้ ในช่องมองก็ มันจะบอกเหมือนเป็น guideline อะค่ะว่าควรจะใช้รูรับแสงเท่าไหร่ แล้วก็ shutter speed เท่าไหร่ แล้วก็มีขึ้นตัว M บอกว่าตอนนี้ใช้โหมดอะไรอยู่ ค่ะ โหมดถัดไปก็เป็นโหมด P โหมด P นี่คือเป็นโหมด auto ล้วนๆเลยนะคะ คือก็ให้ปรับ มาที่ A นะคะ เสร็จแล้วก็ หมุนเลื่อนตัวนี้ ตรงตั้ง shutter speed เนี่ย พอถึง 1,000 ปั๊บมันจะมีตัว P ก็คือปรับไปที่ตัว P เลย ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คืออยู่ตรง TV ตรงนี้ปกตินะคะ โหมด P ทำอะไรบ้างก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ปรับ โฟกัสอย่างเดียวจบเลย ปรับโฟกัสหมุนโฟกัสให้มันชัดแล้วก็ ที่เหลือกล้องคิดให้เองหมดว่า ISO เท่านี้ f เท่าไหร่ shutter speed เท่าไหร่ ค่ะง่ายสุดตัวนี้ ทีนี้มันจะมีโหมด auto โหมด auto โหมด auto คล้ายๆโหมดก็คือเป็นโหมดทีวี ในกล้องดิจิตอลน่ะ ก็คือพอเราปรับมาเป็นตัวนี้ เป็นทีวีเนาะ F อยู่ที่ A เป็น auto อย่างนี้ แล้วเราเลื่อน ปรับเฉพาะตรงเนี้ย มันจะเราเป็นคนเลือกปรับเองนะคะเลือกปรับ shutter speed เองแล้วกล้องจะเลือกรูรับแสงให้เลือกค่า F ให้ เนี่ย ก็คือ พอเราโยกตัวนี้มาเป็นตัว T TV และตรงนี้เป็น A ก็คือเป็นโหมด TV อ่ะพูดอย่างนี้กันโหมด TV ที่ ถ้าเกิดเราเลือกมาเป็นทีวีแต่เรา F ตรงเนี้ยเราไม่ได้ปรับเป็น A เป็น auto มันก็คือ manual ปกติ แต่ถ้าเป็นทีวีแล้วปรับ ตรงที่เลนเนี่ยมาเป็น A auto เนี่ย ก็คือมันจะเป็นโหมดทีวีคือ F เราไม่ต้องมายุ่งเลยค่ะ แต่เราเลือก shutter speed เอง เราเลือกที่เท่าไหร่ กล้องจะคำนวณให้เองว่าค่า ISO เท่านี้เท่าไหร่ อันนี้ลองเลือกที่ 30 ถ้าเราส่องดูในนี้ กดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวก่อน ในนี้จะบอกว่า F เลือกให้ 1.8 แต่ถ้ามันกระพริบอย่างเงี้ย แสดงว่า แสงมัน over หรือ under ไปนะคะ ลอง ปรับใหม่ ลองปรับเป็น 8 เนี่ยค่ะ สังเกตดูมันจะไม่กระพริบเหมือนตอนนั้น ตอนที่เลือกที่ 30 เห็นไหมคะ กระพริบแป๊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 บเลย ก็คือ กล้องมันเตือนว่าเนี่ยนะ คุณต้องปรับใหม่นะ shutter speed อะ คือมันไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะฉลาดนะ กล้องตัวเนี้ย คือจริงๆมันใช้งานง่ายมาก เพราะมันมีหลายโหมดให้เลือกมาก ถ้าใครชอบ manual pure ๆเลยก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน หรือคนที่ถ่ายไม่เป็นเลย ปรับอะไรไม่เป็นเลยก็มีโหมด P ให้ใช้ค่ะ ง่ายมากเลย ทีนี้อีกโหมดหนึ่งโหมดสุดท้ายก็คือโหมด AV เนี่ยค่ะ ตรงนี้ เราเลื่อนตรงนี้นะคะ เลื่อนขีดขาวๆเนี่ย วงตัวเนี้ยไปปรับที่โหมดไปอยู่ตรง AV เห็นไหม สังเกตดู มันจะมีตรงนี้ ขึ้นมาแทน จากที่มันเป็นวงแหวนปรับ speed shutter speed ก็เป็นวงแหวนปรับ ค่า f แทน ถ้าเราใช้โหมดนี้ กล้องให้เราเลือกค่า f เอง แล้วกล้องจะเลือก shutter speed ให้ โดยค่า f เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับตรงนี้เลยนะคะ ตั้งเป็นโหมด A ไว้อย่างเดียว เราเลื่อนตรงนี้เอาว่าจะเอา f เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็ กล้องตัวนี้มัน f กว้างสุดที่ 1.8 เนี่ยค่ะ ก็อยู่ประมาณเนี้ย ขีดครึ่งตรงกลาง คือเราเลือกตรงนี้ได้เลย ทีนี้เราลองดู ปั๊บ เห็นไหมคะ มันบอกเราเลือก f 1.8 กล้องคิดให้เลย shutter speed เท่านี้ เดี๋ยวเราดู ก็ปรับตรงนี้เอา นี่นะคะ ปรับตรงนี้เอา ก็ตัวนี้เป็นตัวล็อก ส่วนตัวนี้ไว้ทำอะไร ก็เป็น self timer จะมีให้เลือกแบบ 10 วิกับแบบ 2 วิอะค่ะ ตัวนี้คือเราขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหม ไฟแดงจะขึ้น อันนี้เลือกแบบ 2 วิ แล้วถ้าเป็นแบบ 10 วิล่ะ โอเค ง่ายสุดๆ นับฟิล์มเดินนะคะ ใส่ฟิล์มก็เหมือน SLR ปกติ ดึงตัวนี้ขึ้น เวลาปิดก็ต้องพับตรงนี้ลงหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันจะติด ตรงนี้ปรับกลับมาเป็น A Start นะคะ ใช้ง่ายค่ะ ค่อนข้างจะ มันก็เนาะ เอาเข้าจริงๆถ้ามีจอหน่อยก็เหมือนดิจิตอลแล้วอะ แบตตัวนี้ใส่ให้ไปใหม่อยู่นะคะ ตัว L ตรงนี้คืออะไร คือล็อกค่ะ กดชัตเตอร์ไม่ลง เนี่ย เป็นตัวล็อก พอเราใช้ก็เลื่อนมาเป็นตัว A ค่ะ ง่ายมาก ตัวนี้ก็สภาพสินค้าก็คือตามที่แจ้งนะคะ ริ้วรอยก็มีบ้าง ตามอายุกล้องก็มีรอยตรงนี้ที่ลงไว้ในเพจ แล้วก็ตรงนี้ที่อยู่ด้านในคลิปเนี่ย สีลอกก็มีบ้างเป็นบางจุดค่ะ ตามอายุกล้อง แต่ถือว่าโดยรวมโอเคมากเลยโอเคค่ะ ก็ที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ ก็มี body Canon A1 ตัวนี้ เลนส์2ตัว ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้ ฟิลเตอร์ ฝาปิดหน้าเลน อันนี้ฝาปิดเทียบนะคะ แต่ตัวนี้จะมีฝาปิดตัวแท้ให้ ก็ถ้าเราหมุน บางทีมันจะปิดลงยากหน่อยก็ต้องขยับตรงนี้นิดนึงค่ะ แต่ว่าตัวปิดท้ายไม่มีให้นะคะ แบตแถมให้ไปเลยก้อนใหม่1ก้อนนะคะ แล้วก็สายคล้องคอ1เส้น โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ